เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะครับ
จัมโบ้การ์ดรออยู่
โอ้ ได้อะไร คู่เกลือ เป็นไงเฮ้ย
โปโมโปเกเตอร์
เฮ้ยโอเกเตอร์โถ่เอ้ย นี่คือชมหน้าของคนที่ บวก เท่าไหร่นะ150
VIP คุ้มกว่า VIP คุ้มกว่า
จะได้ไม่เจอการ์ด promo ใบใหญ่นะ ตีโมโม่
หัวหน้าทีมต้องจัดแล้วแหละ
เดี๋ยวมาสุ่มรอคิวหมดกันรอคิวหมดแล้วไปลงทะเบียนได้แล้วเนี่ย ยังไม่ได้คิวยังไม่ได้ลงทะเบียนเลย พี่เขารออยู่เรียบร้อยได้อะไรไปหลอกเด็กรอบนี้ เอ้ย
บาสบอมบาสบอม
ระบุก้อนระบุก้อน
ข้างในมันมี
โปเกมอน
โอเคมาครับ เราจะมาดูครับหัวหน้าทีม
เราจะเอาโปรดัก
ไม่พี่ต้องเอาใคร SR ให้ผม
จริงเหรอ
จริง
เพิ่มตังค์แล้วก็เอาอีกซองหนึ่งเป็นสองซองนะ ผมจะจ่ายนะแป๊บนึงนะ
มาครับมากัน
นี่ไงไปเนี่ยไปนี่มันโผล่มา
เอ้ยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เฮ้ยอีกใบหนึ่งครับ เปิดเลยครับเปิดเลยครับ
พี่เตอร์คนเราแหลมครับซื้อป้ายไอเพ30 บาทครับ
ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยอาจจะได้นะ
พลิกอีกอันหนึ่ง
อาจจะได้เกลือ
เค็ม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 แล้วซองหนึ่ง
เค็มจัด เค็มจัดจัด
อีกซองหนึ่งครับ
เอาโกดักไง
ได้อะไรเปล่า
อันแรกยัง
เมื่อกี้มีคนหนึ่งปุ๊บเลยเดียว รางวัลใหญ่ออกเลย
โกดัก
เปล่ายังอยู่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลย
โอ้โห งานวิจัยงานวิจัยเก็บไว้ใช้งานวิจัยเก็บไว้ใช้
จ่ายตังค์ก่อนนะ
นะครับ
หนึ่งอันมันก็สุ่มได้ทั้งร้านราคาเดียวกัน มีลาบูบูตรงนู้นด้วยตรงไหนแคปมาซีน่ะ แข่งมาแล้ว
ซูมมือซูมมือซูมมือ
นี่ ปิดก่อน <laughs> คุณจะซูมทำไมเนี่ย รู้จักอะไร Have a Seat อะไรก็ไม่รู้ ไมโก้ ตัวไหนเนี่ยไหน น่ารัก เอาเหรอ
คุ้มมากคุ้มมากคุ้มมากไปดูราคา
ไอ้ตัวนี้แต่ว่าเราเลือกกล่องอันนี้ไม่เอานี่น่าจะกล่องเก่า <laughs> เลือกได้กล่องหนึ่ง เราก็จะเอากล่องนี้ อันนี้ไว้ตรงนี้นะครับ
secret กองผม secret พี่ลิง
secret เหรอ
แล้วกองผมมา secret
เนี่ยนะไม่เอา กล่องสุ่มในสุ่มอีกทีนึง อยากดูไหมเหรอ
ถ่ายหัวขาด
อะไร
ถ่ายหัวขาดอ่ะ
ถ่ายของไง
อ๋อถ่ายของถ่ายของ
ถ่ายของ ได้สี ไม่ secret อะพี่ ได้ตัวดำ ดูเหมาะกับผู้ชายอยู่ ใช่ไหมนี่ตัวนี้ ไม่ secret ไม่ secret ประมาณนี้เอ้ยมีการ์ดด้วย ประมาณนี้พอใจยัง อยากเห็นนะ โต๊ะ56ทุกคนเดี๋ยวเราไปเข้าสนามกันนะครับมาทุกคนครับผมตาแรกจบไปแล้วนะครับผมแพ้มานะครับเจอน้องภูมินะครับผม โปเกมอนเทรนเนอร์ชั้นโปรนะครับที่ไปแข่งแชมเปี้ยนชิพมานะครับผมนะแพ้มานะครับเขาเล่น deck จันคำนวณเล็กใหญ่นะครับตอนแรกผมเห็นน้องเขาเปิดตัวเล็กมานะครับแล้วผมก็เลยคิดว่าลงแค่ตัวเดียวก็พอไม่น่าน็อกอะไรเงี้ยสำหรับตัวของโซโลอาร์คมันก็เป็นโบราณเล็กไงเขา mulligan ด้วยนะแต่ผมเห็นแค่แบบไหเห็นอะไรพวกนี้นะครับมันไม่เห็นว่า deck โครงเขาเป็นอะไรนะก็เลยแบบว่าเริ่มหลังมาถึงตีน็อกเลยนะครับผมโซลาอาร์ผมเล่นไม่ได้นะครับเสียดายมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันตาต่อไปนะครับผมนะเดี๋ยวว่ากันมาครับทุกคนครับโต๊ะ35มันเพิ่งราว2นะครับวันนี้เล่น7ราว4-3อาจจะเข้ารอบแต่ผมแพ้ตาแรกไปแล้วก็น่าจะตึงๆอยู่นะฮะนั่งข้างนี้ดีกว่าเจอกันตอนท้ายกิจกรรมนะท้ายราวนะครับผมไปคุยกับคนอื่นบ้างนะครับ มาครับทุกคนครับตาที่2ผมแพ้มาครับเจอกับลิซาดอนครับผมเดี๋ยวไปคุยกับคนอื่นบ้างคุยกับผมเบื่อแล้ว
มาครับคุยกับผมครับ ผมขิงแล้วละทีครับ
ชนะมาหรือแพ้มา
ชนะมาเดี๋ยวครับพี่ก็มือมันดีเกินวันนี้ มือดีครับ ตาแรกก็มือดีครับแต่
อย่าเข้ามาใกล้เกิน
ตาแรกก็มือดีเหมือนกันครับ แต่เล่นพลาดกลางเกมไปหน่อยครับก็เลยแพ้
ตามเมื่อกี้เจออะไร
แต่ตาเมื่อกี้เจอโซเบตครับ ยังไงผมก็ชนะ100%ครับผม เพราะผมเล่น deck น้ำนั่นเองครับเฮ้ยแต่คุณน่ะเป็นไงเป็นไงโดนยิง
เฮ้อ ผมเด็กเก่งมากครับ แต่ว่าดวงผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ลงอะไรมานาฟี่ติจี้ผ่าน
<laughs> ผมลงมานาฟี่ตัวเดียวติดจี้ผ่าน ขอเทนแดม unit เรียกไลโคครับ <laughs> สายฟ้าก็รู้กันอยู่ครับว่า
แล้วเป็นอะไรสายฟ้าสายฟ้า
turn แรกเขาตีได้อยู่แล้ว
โอเค
<laughs> เลือดมานาฟี่เลือด70ครับ แต่ว่าเขาตีมาเกือบ200อ่ะโอ้โห คูณ2แล้ว
ตายน้อง
เบนไลโคเบนเต็มครับ
แต่ตอนตะกี้ผมก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับเขาใช้โปเกสต็อปแต่จี้เขาลงไปแค่ใบเดียวถ้าสมมติจี้ลงไป3ใบนะผมก็ไม่มีตัวต่อไปหรอกเพราะว่าตายเพราะว่าผมได้เริ่มหลังไงเขาได้เริ่มก่อนเขาได้โวก่อน
ตอนนี้เท่าไหร่
อันนี้ 1-1ครับ
1-1 นี่ 0-2
0-2
ไม่เป็นไรครับโอกาสยังมี
ใช่เราแพ้ได้อีกตาหนึ่ง
ผมมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์หลังจากนี้แล้วผมจะแบบค่อยๆไต่ปุ๊บ
ไม่
นี่
เราอ่อนซ้อมเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับ
ชนะมาครับเจอ deck control แมงมุมเพิ่มค่าหนี โดนไอตัวแมลงที่มันตีแล้วห้ามใช้ item ติดสับสน ใช่พึ่งสีม่วงๆอ่ะ
มอร์ฟีนมอร์โฟนมอร์ฟีน
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
ก็ มาจบได้ตอนแบบเขาตีเกโคกะตายปุ๊บ แล้วผมก็ค่อยๆรีด damage เร่งไพ่เร่งไพ่จนหมดเวลาแล้วก็ชนะครับ ตอนนี้2-1ครับ
2-1 เยี่ยมมากไปต่อ
2-1 ไปต่อ
ถ่ายให้เหรอโอเคครับผมสำหรับผมนะครับก็เมื่อกี้คือชนะมาเจอลิซาดอนนะครับโชคดีมากที่ผมเล่นแล้วใส่ฐานรากมาด้วยนะครับคือทีเด็ดเลยใช้ฐานรากตีอย่างเดียวเลยนะโอกระป๋องฐานรากแบบโคตรเก่งเลยตอนนี้นะครับสุดยอดมาก 1-2 แล้ว <laughs> ผมจะไต่ขอบเหวเข้ารอบให้ได้ <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะครับผมแพลิงรอบ4มาแล้วไปโกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับใครพูดก่อนพี่ใหม่ก่อนเลยเจออะไรมาพี่ตาที่4ใช่ไหม
ใช่ตาที่สี่เจอ ดอนครับผมเราก็เล่นเข้า step ปกติแล้วก็อีกฝั่งมือบิก
มือบี โอเค
ก็เลยอีกฝ่ายก็เลยยอมครับผมเราก็เลยไม่ได้เล่นจบเกม
สกอร์เท่าไหร่อะ
สกอร์ตอนนี้2-2ครับผม
2-2โอเคไปละเป็นไงได้ข่าว
2-2เหมือนกันครับ
เล่นผิด
เล่นผิดครับ คิดเยอะไปหน่อย
เยอะไป
ใช่ ถ้าดีโวก็น่าจะได้อยู่ครับ2-2เมื่อกี้เจอโดลเพาเหมือนกันเข้ามือป๊อก เด็กไม่กลัวครับ กลัวมือพัง
กลัวมือพัง
กลัวมือบอด
โอเค
เดี๋ยวต่อไปเก็บลวดอีก3
สามตาอันนี้มีโอกาสทั้งสองคนนะฮะ
ได้อยู่ครับ
ยังเข้ารอบได้อยู่ชนะเกมแรกนี่
ผม
มาอยู่นู่นชนะ
ผม 3-4ผมอาจจะได้อยู่
เฮ้ยเขาอยากได้ไหมเขาอยากอวดว่าเขาชนะเกมแรก
ผมชนะเกมแรก ผมชนะใจตัวเองได้แล้ว
ชนะใจตัวเอง
เพราะว่าดวงผมมาแล้ว
ไม่เอา 07เหรอวันนี้
ไม่เอาไม่เอา ถ้า 0-7 ผมก็ชนะรัวๆแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจากนี้ก็บายรัวๆแล้ว
แต่ก็ไม่เข้ารอบแล้วนะคุณรู้ใช่ไหม
ใช่ รู้ชิวๆแล้ว เราเก็บประสบการณ์
ดอนไฟมานี่หนักกว่านี้อีกนะ
ด้อนไฟอาจจะมือดีก็ได้ คุณจะไปรู้ได้ยังไง เล่น meta มันเละไง
เราตี300อ่ะ
มาครับทุกคนเมื่อกี้เจอกันเอง
เจอกันเองครับผมเรียบร้อยครับ
ครับ แพ้ดิ
ผมชนะดิเฮ้ย
ผมแพ้ไง <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งเลยตุลาคุณตีเล่นหมดเลย
เอาก็เล่นตามเกมตามมือด้วยคุณนันจะโมให้ผมได้บอสอ่ะ
ตา
แล้วคุณ
ลงนกฮูก2ตัวแล้วเตรียมไว้
ใช่แล้วเขานันจะโมนกฮูกผมกลับใต้กอง
นั่นจะโบทิ้ง โวไม่ได้ไง
เขาก็ตั้งแค่ตัวเดียวผมว่าเฮ้ยตีตัวนั้นแหละ
น่าเกลียดเอาโรตอมมาตี
แล้วเอาโรตอมมาตีด้วยประเด็น
ผมตาต่อไปผมก็เลยเอาโรตอมไปตีคืน <laughs> แต่ผมแพ้มานะครับคือโอ้พันเกียร์เบนซ์8อ่ะผมก็7ตัวเงี้ยโอ้โหตีน็อกทุกตัวอยู่แล้ว
ตีนกกันตายอ่ะ
นะครับผม ใช่อาจจะเจอกันใหม่เกมหน้านะครับผมใกล้จะสวิตช์ลาวครบแล้วแต่ดึกมากแล้วทุกคน
นี่พี่ใหม่ชนะอีกแล้วเนี่ยไม่ใช่พี่ใหม่จะกลับบ้านหรอกไม่ได้เข้ารอบแล้วนะ
โอ้สุดยอดเลย เข้ารอบแล้วนะ
ไม่ได้กลับบ้านแล้วนะ
เจอกัน มืดจัดเลยเนี่ย ว่าไงครับผู้ตกล็อกทั้งหลาย
เกลือ บะ
เฮ้ยเล่นลิงเหรอ
ไม่อาย
อุ้ย
ทำไมไม่ฟอยอ่ะ
ไม่อาย
ลิงขายไม่ออก
มันเป็นยิมไง
โปรโม
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
พี่ใหม่โชว์ไปดิพี่ใหม่ได้อะไร
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
ได้อะไร
กักไงเนี่ย
อุ้ย
ครับเป็นไงกันบ้างครับ
ก็เรียบร้อยครับแตกยับมาหมดเลยครับ
ตกรอบกันทุกคน
ยับเลยครับ
ยมครับ ยม
ยมเลยครับตอนนี้
เน้นเข้าร่วม
อ่อมเหมือนกันครับ
ดึก
แต่ถ้ามีอะไรหวานๆนี่อาจจะไม่อ่อมก็ได้นะครับอุ้
เอ้า
นี
กี่โมงแล้วเนี่ยกี่โมงแล้ว
ย่กี่โมงแล้ว
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
20 แล้ว 2 ทุ่ม 20
ดูฟ้า ข้างนอก
ดูฟ้าข้างนอกครับ
มืดเลยครับ
เฮ้ยคืออะไรครับเนี่ย
เฮ้ยของสปอนเซอร์
เฮ้ยมันคือเค้กครับ
วันนี้ มันเกิดใครวะ
ไม่มี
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 เกิดอยากจะกินนะดิ
เอ
เอา
เอ้้ยเรากินหมดอ่ะ
ย
ได้เหรอ
ได้
โอเคโอเคครับมาเลยครับ
เฮ้ยบลูเบอร์รี่ว่ะ
ไอ้โชน่าขอไฟหน่อยฮะไฟ
มันคือเค้กบุ๊
โชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อย
โชน่าเหรอ
โนน่า เฮ้ยคุณอย่าเล่น
อะไร อันนี้เป็น
เค้กบลูเบอรี่
บลูเบอร์รี่นะฮะ
อีกอันหนึ่งเป็นเค้ก
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ไม่ใช่อันนั้น
อ้าว
ช็อก
mix
ช็อกโกแลต
อ้าว
เบอร์รี่
mix berry
ช็อกโกแลต mix berry นะ
ช็อกโกแลตเบอร์รี่
อ่า
ครับมา อันนี้ก็สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะ
ช็อกโกแลตเบอร์รี่
อยู่ร้านว่า
ร้าน ขนมไร้แป้งและน้ำตาลนะครับ นี่นะครับผมร้านเดิมเจ้าเก่าเจ้าประจำนะกดลิงก์ใน description ได้นะครับตัดเลยครับตัดเลย
นี่ขอบคุณครับ
ผมมีนี่ให้ผม เตรียมมาให้แล้วรอบนี้
อ่า
ไม่พลาด รอบนี้ไม่พลาด
ช่วยครับอุปกรณ์เก็บกลับบ้าน
อุปกรณ์ครับโอเคมีมีดสวิตช์ด้วยเอา
เอา
พระป่าของเราพร้อมตลอด
อุ้ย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 เอา
เฮ้ยระวังระวังค่อยๆแกะ
เอ้ยระวังระวังระวังแล้ว ไอ้
ทุกคนไม่ต้องรีบหิวกินขนาดนั้นก็ได้
น้องจี๊ดน้องจี๊ด
ไม่มีเล็บอะ
เพราะผมตอนนี้กระหายกันมากเลยครับตอนนี้
ร่างกาย ขาด
Low Carb by Fat Chicken Puff ต้องจำชื่อให้ได้ส
ขาน้ำตาล
ไม่แล้วมัน
ปอนเซอร์น่ารักของเรา
ร่างกายขาดของหวาน
โอ้โห
นะฮะ
จากร้านอะไรนะครับพี่ละ
Low carb
เฮ้ยพูดเบายังอ่ะ
เฮ้ย
ไม่
ดังๆ
ทำไมมัน
ชวนหรือเปล่า
หน่อยครับร้านอะไรนะครับ
Low carb
เราแปะลิงก์แปะอะไรให้ในคำอธิบายเลย
นี่ก็ถามเยอะเลย
โอเค แม่
อันนี้ไม่ค่อยจะอยู่เท่าไหร่แล้วนะ
แปะลิงก์ตามนี้เลยนะครับนี่ขึ้นไว้ตรงนี้
ขึ้นตรงนี้ด้วยเหรอ
เอาเงี้ย
ใช่พี่ต้องขึ้น
ลำบากคนตัดอีกแล้ว
ขึ้นด้วยเหรอ
ใช่ครับ
นี่อันนี้ลำบากคน
คำอธิบายอ่ะ
ใช่ครับ
ตัดตลอดแล้วนะ
โอเคนะขอดูใกล้ๆหน่อย
นี่เป็นเค้ก
ทุกคนนี่เป็นเค้กคีโตนะครับผมขอไฟนะครับครับนี่นะฮะแล้วก็อันนู้นเป็นขอไฟหน่อยตามมาหน่อยไฟบลูเบอรี่นะครับ
เป็นบลูเบอร์รี่
ผมมีนี่แล้วแบ่งเลยแบ่งเลย
อ่า
เกิดอยากจะกินไอ้นี่ใครอย่าให้มันเลอะ
เช็คมาฝั่งนู้น
เค้กจัดการนี่
อ่า
ไม่เอาผมหั่นเบี้ยวพี่หั่น
ทุกคนเห็นน่ากินอย่างนี้ คีโตนะเว้ยผมบอกเลย
ร้อน
ไม่อ้วนมีคุณค่า
พี่ใหม่
อะอะไรอันไหน
<laughs> นี่
เฮ้ย ประเดิมก่อนเลย
เอาคุณเปิดก่อนเอาถือไม้ให้หน่อยถือไม้ให้หน่อย ให้คนอื่นถือดิ
มา
คุณนี่ มาประเดิมเลยครับ
ประเดิมก่อน
รอเอายัง
ยัง
<laughs>
เป็นไง
เอายัง
เป็นไง
ดีเหมือนเดิมครับรสชาติ
ดีเหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยนแปลงอร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
แล้ว คนกินนะครับเหมือนเดิมไหม
ไอ้นุ่นกินไม่พูดเลย
โอ้ยเหมือนเดิมเฮ้ย
นุ่นกินไม่พูดเลย
นี่กินก่อนเลยเหรออร่อยไหม
ดื่มด่ำดื่มด่ำ
เป็นไงครับ
เปรี้ยวอันนี้
เปรี้ยวว่าบลูเบอร์รี่
ตื่นเลยอ่ะ
ตื่นเลย
ตื่นเลย
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนี้เลย
อร่อยปะ วันนั้นคุณถามผมว่าไม่มีแป้งจริงหรือเปล่าเนี่ย
เงียบเลยแสดงว่าอร่อยอย่าบอกใคร
อร่อย แล้วพี่ใหม่จัดแบบอันใหญ่ๆให้
เออเพิ่งใหม่อันเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลับแล้วมั้ง
แล้วป่ารีบอะ
อร่อยครับอร่อย
อยากกิน
อร่อย
อันนี้นะ
อยากกินอีกอ่ะ
ขอบคุณครับ
อยากกินพรุ่งนี้อ่ะอยากเก็บไปกินพรุ่งนี้
อยากกินพรุ่งนี้ไม่ทันแล้ววันนี้คือไม่มีอะไรเก็บกลับมาดิ
นี่รีบหรือเปล่ายังไม่ได้กินเลยนะเนี่ย <laughs> หมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แบ่งตัดแบ่งให้เขาหน่อยดิ
คุณก็ตัดแบ่งเลย
เฮ้ยโอ้โหคุณ
ผมถือไม้ไม่มีใครตัดให้ผมเลยอ่ะ
พี่อยู่ไกลเลย
ฮะ
มีการเอาสตรอเบอรี่หลบด้วยนะ
เฮ้ยขอร้านเขาอร่อยเฮ้ย
อร่อยครับเวรกูดเลย
เอาไป
ครีมไม่หวานเกินไปไม่เลี่ยน
มาเดี๋ยวผมสัมภาษณ์คุณมั้ง
กินได้หมดหน้าเลย
คุณเอาแบบไหน
ครับคุณเป็นยังไงบ้างรสชาติ
เอานี้นะ
ยังไม่ได้กิน
อ้าวเหรอ
ผมเอง
ไม่เอาของพี่ลามา
พี่ลิงเอาไหน
เอานู้น
อันเนี้ย
เอานี้ เฮ้ยตัดให้น้องหน่อย
เอาไหนเอาไหน
เอานี้
อร่อยเหมือนเดิมครับ
กินแล้วเหรอ
กินแล้ว
เฮ้ยเอาใหม่ไม่เห็น
เอาใหม่ ทำนะครับ
โคตรดิบนี่นะ
อร่อย
คุณแกล้งมาเนี่ย
เอ้ยผมจริงใจอยู่แล้วปากเปิดหรือเปล่าเนี่ยกล้องเห็นไหมเนี่ย ปากไม่เปิด
เลอะเทอะเลย กินให้อร่อยต้องเลอะเทอะดิ
อ๋อ
อย่าเล่นของกินอย่าเล่นของกิน โอ้ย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 
ไม่เลี่ยนนะครับไม่เลี่ยนนะครับไม่เลี่ยนนะปกติที่อื่นจะเลี่ยนครีมใช่ไหมครับนี่
ไม่เลี่ยน ช็อกโกแลตใช่ปะ
ไม่เลี่ยนเลยใช่แล้ว
กินได้เลย
ปกติแบบเลี่ยงครีมเนาะ
เอาไปกินได้เลย
เลี่ยนครีมไหม
ปกติเราจะเลี่ยงไงเพราะเราไม่ชอบแบบหวานเกิน
อ่ะฮะ
อันนี้กินได้
อ๋อ
โอเค
ดีเลย
ไม่เลี่ยนหรือเราไม่เรียน
ขอบคุณครับ
ไงกันแน่
เราเรียนจบแล้ว
พี่ใหม่เอาไหนอะ
อ๋อ
อะไรวะ
เอาเลยเอาเลย ป้าป๋าผู้เสียสละ
ก็คือกินกันอย่างเดียว
อร่อยครับผม
ผมชิ้นที่สองแล้วผมไม่อยากกิน
ได้ ได้รสชาติของอะไรนะบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
เปรี้ยวๆแล้วก็สดชื่นครับผม
เราไม่เปลี่ยนรสชาติเลยเหรอเราไม่เปลี่ยนรสชาติไม่มีนะนุ้ง
โอเค
ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนรสชาติ
อันนี้กินไม่หยุดเลย
มันอร่อยอ่ะผมชอบอ่ะ
ว่าหิวนะ
โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์น่ารักน่ารักของเรานะครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตกินก่อนนะแล้วก็เจอกันใหม่ คลิปหน้านะอยากจะ support กันก็ติดต่อกันเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนนะแล้วก็เจ้านี้นะครับเจ้าดีเจ้าเดิมของเรานะครับผมติดต่อกันได้นะครับผมนะ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อร่อยมากครับครับขอบคุณครับ
อยากกินอีก
อยากกินอีก
อยากกินอีกน้องอยากกินอีก
เว้นเลยเว้นเลยโอเคผมสำหรับนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนเราในการทำคลิปนะแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์แสนน่ารักของเราอีกทีนะครับกดลิงก์ใน description ได้เลยนะครับก็ตามไปสั่งไปคุยได้เลยนะขนมดีมีประโยชน์นะกับสุขภาพนะกินแล้วไม่ต้องรู้สึกผิดนะครับผมจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับผมวันนี้ไปแล้วฝากทีม Azanii ของเราไว้ด้วยนะครับผมนะเรามีเพจด้วยไปตามเพจกันได้นะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับ